สวัสดีพี่น้องคนมันจะมาแจกง,งานรายวันอีกแล้วเดิมมันีไม่งานเขามาทั้งหางานสําหรับพี่น้องคนใดที่อยากได้งานเนาะงานที่หนึ่งนีเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนรวมตัวอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบอนเหตุงานนี่แมนอยู่ประชาอุทิศเนาะในบ้านในจางมีกันอยู่สีคนบอมีซัดเลี้ยงและงานที่สองก็เป็นงานแม่บ้านทั่วไปบอนเหตุงานนี่แมนแจ้งวัฒนะ เงินเดือนเริมต oh. ้นอยู่ที่หนึ่งหมื warm, like weather, ่นสองพันบาทในบาทนายจ้างมีกันอยู่สองคนบอมีี่ตั์เลี่ยงนาทีก็คือทาความสะอาดบ้านทั่วไปสักขาดีดผ้าและงานที่สามันนี้ก็เป็นงานแม่บ้านทั่วไปอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสพันบาทบ่อนเห็ดงานในแมนอยูร่ำลูกาหรือว่าอยู่ปทุมธานีเนาะกินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างและงานที่สี่เป็นงานแม่บ้านทั่วไปบ่อนเห็ดงานในแมนยูลาดกระบังเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทในบานนายจ้างมีกันอยู่หาคนบอมีี่ซั์เลี่ยงข้อค้นที่เห็ดอาหารไทยดารพน่่งเัักตม ือเจ้าไข่เนาะตอกกั้นหนึ่งตำแหนง่งงานสุดท้ายเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงนอ้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานในแมนยูหวยขวางเนาะงในบาน้านในจางมีกันอยู่ห้าคนเหตุนาทีเบิ้งน้องสองคนน้องใหญ่แล้วเนาะน้องไปฮงเฮียนแล้วนาทีเท่าก็คือท้ความสะอาดบ้านถั่วไปลสักขาลีกขาเนาะผู้ใดที่ต้องการงานในหางานนี่แมนให้เขามากอกใบสมัครได้เลยบริษัทเปิดถูกมือวเวลาแปดโมงถึงหกโมงแรกบริษัทอยู่ที่จลลั่นชนิดล่วเเข้ 1, าาาามมสอบถรยละอียดได้เลย สำหรับวันนี้จะฝากงานไว้สำนียมือหนาะจะมาแจงงานคือเก่าสำหรับวันนี้สบายดี